สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านรีวิวครับผม วันนี้ได้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะครับ สายอเมริกามาอีกแล้ว คลิปที่แล้วเราได้เจ้าตัว เอ สิบ นะครับ ก็เป็นของประเทศสหรัฐเหมือนกันนะครับ วันนี้เราได้จัดเจ้า เอฟ สามสิบห้า มานะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราไปทำการเปิดมาเมื่อกี้นะครับ มันค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ นี่นะก็จะเป็นช่องใส่อาวุธอยู่ข้างในนะครับ สามารถใส่ได้สามลูกเลยนะครับผม stealth แล้วก็เป็นถังเชื้อเพลิงนะครับผมทำให้สามารถบินไกลขึ้นได้นะครับ แล้วก็จรวด เอ เอ็ม Sidewinder นะครับผมสี่ลูกข้างนอก ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ กับเจ้าเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเสริมเข้ามานะครับ สามารถเปลี่ยนให้เป็นตัว B ได้ขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากครับ ประกอบตามคู่มือได้เลย ราคาก็ไม่แรงเหมือนเดิมครับผมกับเจ้า เอฟ สามสิบห้า บี นะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาจากจีนนะครับใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันได้อยู่นะครับ กับเจ้า เอฟ สามสิบห้า จะตั้งเหมือนเดิมนะครับ จะตั้งโชว์อย่างนี้ หรือว่าจะใส่ขาตั้งโชว์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเจ้า เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับผมจากค่ายสหรัฐอเมริกาอีกแล้วครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราเหมือนเดิมนะครับผม จะมีเครื่องบินแนวๆนี้มาอีกเยอะเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ครับผมก็รูปร่าง อันนี้คือเป็นร่างที่เราประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับว่ามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับใต้ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องยนต์นี้สามารถเปลี่ยนเป็นแบบของตัว B ได้นะครับ คือเป็นแบบตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากตัวนู้นเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบตัว เอฟ สามสิบห้า บี นะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นในรูปแบบของเครื่อง เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับ ของกองทัพบกสหรัฐนะครับผม ตัวนี้ก็จะทำลวดลายมาเรียบร้อยครับผม สวยงามครับ ตัวห้องนักบินครับผมกระจกฝาครอบสามารถเปิดได้เหมือนกัน เหมือนกับ เอ สิบ เลยครับผม สามารถเปิดปิดได้ ตัวล้อก็เหมือนกันครับ หมุนได้ครับผม ตัวนี้จะมีช่องอาวุธตรงนี้ครับ สามารถเปิดได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผม จะเปิดยากนิดนึงครับ ผมถ่ายมือเดียวนะครับผม จะเปิดยากนิดนึงครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนเปิดให้ดูเลยนะครับผม